ปลาอะไร ปากกว้างที่สุด
ปลาอะไรปลากว้าง ปลา ปลาฮุกกาปลาลิปลาลิกือ
ไม่ใช่ผิด
อะไร
เราฟ้องเปิดฝา
ปล่อยไว้นั่นแหละ มันจะประมวลผล ตรงไปดิเหรอ
ใช่ใช่ใช่เถียงเถียงหลังนั้นนะ
วันนี้เราก็จะไป เอ่อ ตามเขาไปใช่ไหม มาถึง เออถือไว้ จับแน่นๆ
จำแน่แน่
โอ้ยใครมาวางไม้ไว้วะโอ้ ปัง
บ่าวเอ้ย
จอดตรงนี้เหรอ
เอาเลย
ไปนะ
สงกรานต์สงกรานต์ เอา
เอาทำ
เอาว่าสงกรานต์ต้องสารเลย
สงกรานต์มากันนั่งกินเนี่ยกันว่านแหลงหันขึ้นมานี่เบิ่ง
เอากระโดดดิ
บ่บางสงกรานต์น่ะนะ
โดดมาได้
ไอ้จิโร่
น้ำแรงสี่เมตร
บอกใคร โอ้ยยุบแล้วเนี่ย น้ำหนักเกินหรือเปล่าวะเนี่ย
พ่อทำเล่นน้ำเด้
นี่ยังกันหนาว
จะเล่นน้ำ
เฮ้ย ทอด
แม่ไอ้ลี่ไอ้
นี่หามองลงกลางนะ
วันนี้ขอตัวหนึ่งวันนะคะ แต่ว่ากูขออะไรหรอก
แม่
ฮะ
แม่พ่อ
ฮะ
เอามันจะเล่นน้ำ
มีเป็นตัวเป็นตัวเลยเนี่ย
แม่มึงไม่ใช้เล่นบ่
มันขอกันได้แล้วโดนเพื่อนวันนี้ขอตัวสามวันนะจ๊ะ ได้จ้ะ
เขาขอตัวแป๊บนึง ขอตัวหมายถึงขอตัวใคร
ไปพ่อแล้วว่าเรา
ขี่ปุ๊บดับปั๊บอะ ก็มากันแค่นี้เอง นู่นเราอยู่ตรงนู้น อยู่จุดนู้นเลย จุดนู้นเลย โอ้ยตายลืมมาเพราะแบงค์มา พอแบงค์อยู่ที่รถ จะถ่ายคลิปแต่แบตจะหมด
ถ้าสั่นแล้วมันถอนออกเบิดแหละ เออ เด็กบ้า
แบต
มีแต่โทรศัพท์นี่มันเป็นค้อนใหม่แล้วมันถอนไปเลยดอก
เฮ้ยมี เดี๋ยวมีคลื่นบ้านเนี่ยมีอยู่พ่อ
เฮ้ยแต่ว่าเขามีตังค์อยู่ว่ะ
มีคลื่นอยู่แต่มีสามติ่ง
ได้เรียนให้ดู
เล่นเล่นได้อยู่
โอ้ยพอเล่นไฮโลแล้วมันแท่งแต่ตำอย่างเดียวเขาแท่งตำอย่างเดียวเลย
แล้วเปิดไงเนี่ย ใช้แผงเปิดเหรอ
แท่งหกสี่ หก
ตอน
ตาย
เนี่ยเนี่ย
ตามตาม
เออแท่งแมงตำ
ไฟนี่บอก
ใช่พี่
อย่างเดียวกู
เวลามันเบิดแสงเนี่ยมันเปิดเอง
อ๋อ
ถ้า
เวลามืดก็เปิด
ถ้าผู้นี้ ถ้าผู้นี้เขย่ากูแท่งตำอย่างเดียว
เวลาสว่างมากับปิด
ปิดก็ชาร์จ
แม่น
ให้แสงแดดมันชาร์จเข้าไป โอ้
ถ้าแดดไม่โดนสิ
อุ้ยกล้วยสุกหรือเปล่าเนี่ย
ไหนวะ
กล้วยดิบหรือกล้วยสุกเนี่ยตรงนั้นน่ะ ได้ไป ดิบ
เฮ็ดทางไหนก็เดียวเนี่ย
อ่ะบอลจับไว้
โอ้ยเขาว่าเขา ขึ้นไปทางบ้านดีกว่ามั้ง
บอลเอาปลาแป๊บเดียว แป๊บเดียว
แล้วขุดเพื่ออะไรเนี่ย
โอ้ ยแป๊บจังไหนวะมันอยู่ในน้ำมัน มันได้ขังอยู่ในโอ่งจับหางไป มาสิเหรอ
ว้าย
โอ้ย
ระบาดแล้วก็ไปฝ่ายตรงข้ามอ่ะ
ขังไว้แล้วขังไว้แล้วมันมันอยู่ในโอ่ง โอ้
โอ้ตาย
เอามองหยังนี่วะ มองหยังแนวนี่
ก้า
ครับ
ยูทูบ ไพศวรรค์ซิตี้ ปลา ขังไว้ในโอ่ง ลงไปปลาขังไว้ในโอ่งแต่ว่ากูว่าสามแมงสิบสองเมตรคูณ คูณแปดเป็นแบบว่าเฮ้ยยี่สิบสองสองเปล่าวะ
จับ จับ
เฮ้ยไงดีวะ เฮ้ยกูเมาว่ะเฮ้ยเฮ้ย แต่ว่าเงากูแม่งโคตรยาว
ขอวางแผนจะดักปลา
เฮ้ย มันมันยากโอ้
ดักจับ
ร้าน
โอ้ สระน้ำประจำไร่ในไร่นา
เล่นกันดีกว่าโอ้
ขนาด หนึ่งพันสองลูกบาศก์เมตรกรมพัฒนาที่ดินรหัสห้าสามสัญญาที่หนึ่งสี่แปดทับสองห้าหกสาม
แต่ว่าระยะ
โอ้ยปลาเยอะเลย
เอาเงินมากูดอก
ในบ่อนี่มีแคปะเนี่ย แคแคเนี่ย แค
มีมีมีแค่มีแค่โคกกันนะ
หนีเสือหนีเสือหนีเสือพอยัง
บักเลียบดินแป๊บแป๊บนะ
หนีเสือพอแตก
ไม่ใช่แคไอ้แค่
ระวังเด้อระวังเด้อบักเลียบดินแป๊บแป๊บเนี่ยระวังมันเลียขาเด้อ เลียขาเสร็จแล้วว่าระวังลืมเมียเด้อ แค่เลียขาลืมเมียเด้ เมียเป็นหน้าตาไงจำไว้เด้อ
โอ้ แก่นเลย โอ้ยจะมากลางไว้เดี๋ยวไม่ได้เอาเงี้ยมาอยู่กลางเลย
มวยเฮ็ดจังได
สามไปเลย
บ้าตาย
ว่าไปเล่นน้ำเด้อ
ได้แล้วบ่ได้ปลายัง
โดดลงเลยตูม
ได้แล้วบอกบอกคนนี่แหละพอพอไงเป็นผู้
นี่พี่มนต์กำลัง โน่นอยู่
เอามาไว้เลยเด้นี่บ่
เด้อเอาปลาคอ
มัดไว้กับขอนไม้เลย
เอาไปเบิดแล้ว
บอลมัดไว้กับขอนไม้เลย
มัดแล้วเกาะแล้ว
มันไม่หลุดหรอก ถ้าหลุดเดี๋ยวว่ายแล้วก็ลงไปเกาะ
สายจาง
ว่ายแล้วจับแล้วก็ไปเกาะ
กลับมา
ไหน
ฮะ บอส
เออพี่ถึงละ
บอสกลับมา
บอล
กลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากับแก้มก่อน
เว้ย เออมันสิสูงมอง
ลงเบอร์สุด
นี่กูลงมือ
เออก็สิเด้อว่าจะกูสิสูงมอง
ไปบอกเกิดลง
เฮ้ยคนใหญ่ยาวจะเอาเว้าได้เลย ปลามันแตกเลย
เจ๊เก๋
ไหนเราลองโชว์ skill หว่านแหหน่อย ลองโชว์ skill หว่านแหหน่อยพี่
เจ๊เก๋หรือเจ๊เก๋ดังด้วย
เอา <laughs> สะดุดหรือตั้งใจจะลง ตั้งใจจะลง
นาพิง นาพิง โดนไปบ่หลุดที่
โอ้บอล
อยู่ในหม้อนี่บ่หลุด
กูบ่ลงว่ะกูบ่ลงว่ะ โอ้มันบ่มันบ่คือว่ะภาษา
เพียนตรงไหนมันบอนคนได้ใจเย็น
มันบ่บ่อนมึงดอกคนลงปั่น
บอลบอลยุกโซ่พญผิงดู ไปจับตัวนั้นยุกโซ่พญผิงดู
จับอยู่กลางขาของม่วงเลยมึง
กล้ากล้ากล้าลงสื่อแล้วบ่อใหญ่ ไม่ใช่เล็กนะครับผมใหญ่นะครับผม จัดไป
เขาก็สงสัยว่าอะไรใหญ่
อะไรใหญ่เอาปลาใหญ่สิ
ปลาใหญ่นะไม่ใช่ของลับนะฮะ
ปลาอะไร ปากกว้างที่สุด
ปลาอะไรปลากว้าง ปลา ปลาฮุกกาปลาลิปลาลิกือ
ไม่ใช่ผิด
อะไร
เอาฟ้องเปิดฝา
<laughs> ฮะ เฉลยใหม่อีกทีดิ พี่เฉลยใหม่ ฟังไม่ชัด
เอาฟ้องเปิดฝา
<laughs> อาข้างเปิดฝา เฮ้ย
นับดูจักโต
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือกี่นิ้ววะ
วาง
เฮ้ยเฮ้ยถือ
วางไม่ถึงวิเลย วางไม่ถึงวิเอาขึ้นมาแล้วก็ได้แล้ว เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงพี่
เอ้า
บอล <laughs> เฮ้ยว่ายน้ำเป็นนี่หว่าเดี๋ยว ลงมากวนเลยลงแข่งขันว่ายน้ำเลย
ไว้ของกูเที่ยวมันไปติดแนวอื่นมัน เฮ้ยมันแน่นอนว่ะ
พูดแน่นอนว่ะ วางปุ๊บได้ปั๊บเลย ไม่ คุณแน่นอนเลยว่ะ วางไข่ปุ๊บ วางปั๊บ
เอออย่าไปอย่าไปอย่าไปลงน้ำอย่าไปลงน้ำเถิดเถิด
ไม่ถึงวินาทีนะ ได้ปุ๊บเลย
พอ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 ลงน้ำ
ได้ปั๊บเลยอ่ะ โอ้โห
ไปเล่นกับเสียงเพลงดีกว่า
มันเป็นไปได้ยังไงวะ
ผู้ใดสู้กับยายถิงไปไป
ไปแล้วไปแล้วกู้ละกู้แล้ว
ยายถิง ยายถิงมานี่มาจวด
ก็น่ากู้ละ
ยายถิงมานี่มาจวดบ่ได้มาจวด บ่เป็นมือสองอาทิตย์เด้หลายปีเด้ มันมาพะยายเถอะ
โอ้ ได้ตั้งหลายกว่าตัว อุ้ยแบตหมดไวว่ะ แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง ไม่ได้เอา power bank มาเลย บะด่านก็ไกล บอล
อัน
บอล
อัน
บอล เดี๋ยวพี่ขี่รถ
บอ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 ต้องสู้เขาเคืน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 เอาแหคืน
อะไร
คืนคืนคืนพอ ใจถุง แค่นี้
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน เสีย power bank แบตหมด
อย่าลงน้ำ
แบตหมด แบตหมด แบตหมดพี่น้อง เราเปิดแสงเยอะ มันกินแบต แบตมันอึดไง ใช้ไม่นานมันก็
เก็บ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 งาน
สภาพ ไปตามนั้น
ป้าว่าป้าป่านเฮาป้า ว้าป้า
เออ อ่ะ มาลองดูว่าจะได้กี่ตัว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาตามดูกันต่อครับ